สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับซีกันอีกแล้วนะคะ กับ Channel SEEYOUB ค่ะ วันนี้เราจะชวนมา ตรวจโควิดด้วยตัวเองค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ สถานการณ์โควิดดูเหมือนจะแบบ มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนเราก็ดูแลตัวเองกันพอสมควร เพื่อความแน่ใจนะคะ เราก็ลองมาตรวจกันค่ะวันนี้เราจะมาตรวจ โควิด-19 นะคะ หรือโควิด-19 ด้วยตัวโควิด-19 นะคะ ทุกคนด้วยตัวเองค่ะทุกคน เรามาดูกันว่า มันจะตรวจยากไหม หรือเราจะตรวจเป็นกันไหมนะคะ ทุกคน วันนี้ซี่ไปได้มา3ชิ้น ไปได้มาชุดนึงค่ะ มีอยู่3ชิ้นนี่ นี่ ไปได้ อันนี้มา คือมันคืออะไรนะ เป็น ไอ้นั้นทุกคนคล้ายๆที่ว่าเวลาเขาตรวจการตั้งครรภ์นั้นทุกคนมันคือแถบแสดงผลนี่ เป็นแบบนี้นะคะ1ชิ้น แล้วก็มี ไม้เคี่ยวหู <laughs> ไม้แยงมูค่ะทุกคน นี่เป็นอันชิ้นยาวๆแบบนี้ ไว้แยง แล้วก็อีกอันนึงคือ อย่าเล่นนี่เธอ อีกอันนึงคือ น้ำยาทุกคนเป็นน้ำยาที่ว่าทำป
ปฏิกิริยา
ฏิกิริยา คืออันดับแรกอะทุกคนเขาบอกว่าเราต้องใช้ไม้เนี่ย ทุกคนมันน่ากลัวมากเลยดู
ยิง
เราต้องแย่งไปแค่ไหนอะต้องแย่งไปแบบ
เนี่ย
ต้องแย่งไปลึกอะ
วันเนี้ย เนี่ยมันมีนี่มันมีอยู่เลยนี่
เราต้องแย่งไปก่อนทุกคน
ตรงเนี้ยประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะเข้าถึงสมองพอดี เงยหน้านั่น
พอเราแยกแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็เอาไว้เนี่ย จุ่มเข้าไปในน้ำนี้ น้ำฮิตฮิตอุยอุยตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะมีน้ำฮิตฮิตอุยอุยจุ่มจุ่มจุ่มปุ๊บเอาน้ำเนี้ยมาเทใส่อันนี้ แถบนี้เปิดตัวแบบเราตั้งครรภ์ไหมทุกคน
บ้า
เพื่อตัวเราว่าติดไหมทุกคนถ้ามันขึ้น2ขีดนั่นแสดงว่าเกมเลยทุกคนติดแล้วมันขึ้นขีดเดียวว่าทุกคนแสดงว่าคุณได้ไปต่อเดี๋ยวเรามา ลองกันดีกว่าทุกคน แกะสิ ทุกคน
เดี๋ยวเราก็หมุนไปนี่ หนึ่งสองนี่หมุนเขาหมุนให้ดูก่อน หนึ่งสอง หมุนดูไว้บูไว้บังไปดูมาเลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปสักออกมาแล้วก็ไปเชียร์ในน้ำ
โอเค
เงยหน้าน้อย
บางบุ๊กบอกว่านี่นะมุนไป1 2 3 4 5ทีแล้วก็ชักออกมาทุกคน <laughs> จะลง ทุกคนมันยาวมาก
เดี๋ยวเราไป
แยงไปยังไง
เจ
ข้างไหนอะ
ข้างในก็ได้
หูเยอะยังเลยนี่งูปะ
เร็วเข้าไปแป๊บหน้านะไม่ได้เลย
<laughs> ทุกคนจะแยกแล้วนะเขาว่ามันเจ็บมันแยงลึก
ลึก
เรียกเองดิก็
อย่างนี้เลย อย่างไปลึกๆเลย
เย่งขึ้นบนเย่งลงหลังอ่ะ
ยิงกันไปถ้ามันก็เข้าไปในพวกมูกเขาเลย
มันไม่เข้าอ่ะมันได้แค่เนี้ย
ข้าวยิงกันไปสิมันเจ็บยิงกันไปซะเออตรงนี้
อ่ะ
เข้าไป
อย่าตกอย่าตกอย่าเอิดบัง ได้ไหม
เข้าไปเลยมันถึงมูกสิเนาะ
อ๋อได้แล้ว
ไม่ได้ ยิงเข้าไป เดี๋ยวจะออกมาแล้วยิงเข้าไป ไป ยิงเข้าไป
อ๋อ
เข้าไป
ได้แล้ว
ไม่ได้มันไม่ถึงที่
มันตีมแล้ว
มันไม่ถึงที่
อ๋อ
เขาบอกเลยมันเจ็บ
เจ็บอ๋อ ไม่ได้แล้ว
ทนได้เลยได้เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันไม่ถึงที่ มันไม่ถึงจริงๆมันไม่ได้หรอก
มันไม่ได้มันได้แค่นี้ ทุกคนยังอีกครั้งนึง
1.5 เส้นเนาะ
ประมาณ10 ครั้งนะครับพอข้างนี้เสร็จแล้วมาทำอีกข้างหนึ่ง
หมุนนะหมุนหมุน เออมันก็ไปจะมาเจ็บ
เนื้อเยื่อที่เราได้ทำการปั่นออกมาแล้วเนี่ยมาใส่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทำการหมุนวนอีกประมาณ10 รอบนะครับ
ลองดูได้ไหม
หนู เจ็บ มันเจ็บจริงๆมันเจ็บจริงๆมันเจ็บจริงๆ มันเจ็บในมือ
ว่าจะทำไม ได้แล้วนะครับทุกคนพอได้แล้วเราก็จะแบบ มาใส่อย่างนี้นะครับทุกคน มาใส่กันไปเลยครับ ไปเลยนะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนนะครับ นี่บีบไปเลยครับบีบไปเลย
มันจูดิ มัน
นี่นะครับ
เจ็บ
สักพักนึงนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับอันนี้เราก็เก็บไปนะครับเอาถุงมาครับทุกอย่างเป็นอย่างนี้
ทุกคนหลังจากเรานำน้ำเชื้อที่
น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อ เรานำแบบ
เชื่อเร็ว
อะไรเขาเรียกน้ำที่ว่าน้ำอะไรเขาเรียก
น้ำอะไรมันมีน้ำยางไง
หลังจากเราทำน้ำยาเนี่ยทุกคนที่เราได้เย่งมูกเลยใช่ไหมเราน้ำยาเนี่ย ยดเข้าไปในแทงตัวแล้วทุกคนเราก็รอประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะทุกคนเมื่อเราลุ้นว่าเราท้องไหมทุกคนเราต้องลุ้นนะคะว่ามันจะขึ้นกี่ขีดนะคะถ้ามันขึ้น2ขีดอะทุกคนคือคุณติดคุณไม่ได้ไปต่อนะคะทุกคนแต่ถ้ามันขึ้นขีดเดียวอะคือคุณได้ไปต่อทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราอะจะรอดไหมในซีซั่นนี้ทุกคนซีซั่นโควิดซีซั่นนี้จะรอดไหมเดี๋ยวเรารอประมาณ5ถึง10นาทีเรามาดูกันนะคะทุกคน ทุกคนหลังจากเรารอมา5นาทีถึง10นาที เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือเราจะติดนะทุกคน นี่แถงของสีตีสีตรวจ นี่ เรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าจะรอดหรือไม่ เห็นปะ นี่ทุกคนนี่คือผลตรวจของสีนะทุกคนเห็นไหมนี่คือเป็นแทงตรวจนะคะเป็นแทงตรวจพ้นนี่ S ตรงนี้คือเป็นที่ยดน้ำยาที่เราได้ทำการแยงจมูกนะคะทุกคนแล้วก็ไปทำปฏิกิริยากับน้ำยาแล้วก็มายดตรงนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็รอ5-10 นาทีนะคะทุกคนมันจะขึ้นขีดมาเห็นไหมคือถ้าขึ้นขีดตัว T อะทุกคนคือไม่ได้พ้นแต่ถ้าขึ้นตัว C อะไม่ของ C เห็นไหมมันจะขึ้นตัว C ทุกคนคือเราปลอดภัยนะทุกคนเราไม่ได้เป็นโควิดแต่ถ้ามันขึ้น2ขีดอะทุกคนขึ้นตัง C แล้วก็ T อะคือเราอะติดเชื้อนะทุกคนเราต้องรีบแจ้งหมอนะขึ้นตัว C ขีดเดียวทุกคนสรุปซีซั่นนี้ซีรอดไปอีกหนึ่งซีซั่นนะคะทุกคน สบายใจเราทุกคนเรารอดแล้วทุกคน เราขึ้นขีดเดียว ทุกคนลองไปซื้อตัวกันนะคือมันเป็นการระวังตัวเอง การที่เราเฝ้าระวังตัวเองอะทุกคนเราได้เฝ้าระวังตัวเองอะถ้าเรารู้สึกว่าเรามีอาการหรือเราไปที่เสี่ยงอะแล้วก็เราก็อยากรู้ว่าเราเป็นไหมทุกคนคือแบบบางทีเราก็ไม่อยากไปหาหมอใช่ไหมเพราะว่าช่วงเนี้ย เราก็ซื้อแบบห้าซื้อที่ตัวแล้วทุกคนคือตามร้านขายยามันมีขายนะทุกคนให้เราลองห้าซื้อมาเก็บไว้ทุกคนให้เรามาลองตรวจด้วยตัวเองอ่ะคือมันเป็นขั้นพื้นฐานในการดูแลตัวเองไงถ้าเกิดเราอ่ะตรวจพบเราก็จะได้แบบห้าวิธีการรักษาต่อไปไงทุกคนแต่ถ้าแบบเราแบบตรวจแล้วเราไม่ขึ้นเราก็แบบได้บายใจไปโปะนึงทุกคน คลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้ทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ ไม่ติดโควิดนะทุกคน แต่ว่าติดแล้วทุกคน ติดธนาคารไม่มีตังค์จ่ายอยู่ทุกคน ช่วยทีตะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย